แล้วก็ พอดีหมอก็ ลอกตา เอ่อเขาก็เก่งมากเขาได้รับการลอกตามาแล้วแล้วรับพระพรแล้วก็มาช่วยหยอดตาทุกสองชั่วโมง ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ยังช่วย คลื่นลูกใหม่ที่เข้ามาก็คือพอดี คุณอุดมเดชก็เกิดอาการ วูบเวียนหัวอย่างรุนแรงอะไรเงี้ยค่ะก็พระเจ้าก็ทรงเมตตาให้คุณมาลาซึ่งเป็นน้องสะใภ้ มาช่วยวันนี้เขามีคำพยานเขาจะบอกพูดสั้นๆที่เขาได้รับพระพรในการพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาค่ะขอเชิญคุณมาลาเป็นสมาชิกคริสตจักรอิมมานูเอลนะคะเป็นน้องสะใภ้ที่ต้องบอกว่า ยิ่งเหมือนเหมือนกับนางรูธรักนาโอมีเลยนะคะ
คือความจริง <coughs> คือความจริงดิฉันชื่อชื่อลงนะคะชื่อเล่น คุณพ่อบอกว่าลงแปลว่ารูทนางรูทในพระคัมภีร์ ฉันก็เพิ่งเพิ่งทราบจากคุณพ่อก็เลยรู้ว่าทำไมฉันต้อง ติด ติดคุณแม่สามีมาก โดยอัตโนมัติรักคุณแม่มากแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาช่วยคุณหมอตอนคุณหมอต้องถูกลอกตา สองสองอาทิตย์นี้นะคะ นั้นก็ ท่านก็ถูกส่งมาที่นี่โดยพระเจ้าทรงนำดิฉันมาที่นี่ ก็ คุณหมอบอกให้เป็นพยานเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการลอกตาความจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่ฉันจะพูดให้ทุกคนฟังก็คือว่าการลอกตาเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวเลย เพราะลอกแล้วก็จะเห็นชัดเหมือนเกิดใหม่ เหมือนเราเป็นสาวเหมือนเราเป็นเด็กตาใส ตาใสแล้วก็เห็นชัดอ่านพระคัมภีร์ก็ชัดคุยกับคนก็รู้เรื่อง ไม่อ้ำอ้ำเป๋อเป๋อเพราะการที่เราตาไม่ดีเนี่ยสมองก็จะไม่ดีนะคะ เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะหลายครั้งทำไมเราเป็นแบบนี้ขี้ลืมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเราทำอะไรก็ตามเนี่ยก็ไม่ค่อยชัดเจน คนอื่นฟังแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ยายนี่นี่ ทำอะไรบางทีก็แปลกๆนะบ้าบ้าบ้าอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องไปกลัวการที่เราเป็นอย่างเงี้ยก็สาเหตุเพราะว่ามันมีสาเหตุ สาเหตุของดิฉันเนี่ยก็คือดิฉันอ่านพระคัมภีร์ไม่ได้อ่านยังไงก็ไม่ชัดก็เลยไปเอาแว่นขยายคุณแม่อนุพันธ์เขาจะตาไม่ดีเหมือนกันตรงนั้น ท่านก็ ใช้วิธีการเอาแว่นขยายดิฉันก็บอกเออคุณแม่เขาใช้แว่นขยายแล้วก็ใช้เนาะก็ใช้อ่านอ่านเสร็จก็จะปวดหัวมากปวดหัวแบบจะระเบิดเลยอ่ะเพราะว่าเราต้องการอ่านให้ให้เข้าใจอ่ะ มันไม่เห็นอ่ะ ไปหาไปหาแว่นแว่นสายตาเขาก็บอก คุณคุณมองไม่เห็นเลยเหรอแล้วเราแล้วเราจะทำแว่นให้คุณได้ยังไง เราก็มองเขาบอกว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรเนี่ยทำไมเรามองไม่เห็น ตอนคุณแม่ถูกย้ายมาอยู่ที่นี่ตอนอายุร้อยร้อยกว่าปีมาอยู่ที่ศรีราชาจากกรุงเทพดิฉันดูคุณแแม่อนุพันธ์อยู่ที่บ้านก็ประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วอยู่กับท่านพอท่านย้ายมาอยู่คุณหมอ นั้นก็ไม่มีอะไรทำใช่ไหม นั้นก็คิดถึงตัวเองว่าทำไมเรา ตาเป็นแบบนี้แล้วเป็นคนขี้กลัวใครก็ตามเป็นคนขี้กลัวนะไม่ต้องกลัวนะนั้นจะบอกคุณนะนี่ขี้กลัวมาก แต่วันนั้นอธิษฐานกับพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะตาข้าพระองค์ไม่ดีเลย ข้าพระองค์ก็ทำอะไรก็บางทีก็อ่านพระคัมภีร์ ต้องท่องจำนะเพราะกลัวว่าวันหนึ่งตาบอดนะสงสัยพระคัมภีร์ไม่ได้อยู่ในหัวท่องพระคัมภีร์ท่อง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 จนพระคัมภีร์อยู่ในหัวเราตั้งเยอะเลยตอนนี้ยังอยู่เลย เพราะกลัวอ่านไม่ได้แต่ด้วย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 เหตุผลที่ว่าพระเจ้าให้เกิดขึ้นเพื่อเราจะท่องอันนี้ประการแรกประการที่สองใจกล้าหาญเมื่อพระเจ้าบอกว่า เมื่อเราขอจากพระเจ้าว่าเราจะไปผ่าตัดตาวันนั้นพระเจ้าบอกให้เราไป มั่นใจคือความไม่กลัวก็คือต้องไปมีสันติสุขใช่ไหมถ้ากลัวแล้วก็รู้สึกว่า มันไปไม่ไปไม่ไปวันนั้นไปไปหาหมอหมอก็ตรวจโอ้โห คุณ คุณเป็นตาต้อเยอะมากเลยนะต้อเต็มไป ทั่วตาเลยอ่ะคุณดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างไร นี่บอกคุณหมอก็ดำเนินมาถึงทุกวันนี้แล้วคุณขับรถได้ยังไงก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างค่ะโอ้คุณเสี่ยงมากเข้าใจไหม ซึ่งดิฉันก็ทำอย่างเงี้ย กลางคืนพยายามอย่าขับแล้วก็ขับแต่กลางวันแล้วขับก็พยายามเห็นเห็นบ้างไม่เห็นบ้างจริงๆนะ ทีนี้ถ้าเรามีอาการลักษณะอย่างเงี้ยก็ต้องไปหาหมอนะคะ ทีนี้ก็คือว่าเมื่อดิฉันตัดสินใจว่าไปหาหมอไม่กลัวดิฉันก็บอกหมอฮะในเมื่อมีตาต้อเยอะอย่างเงี้ยคุณหมอผ่าตาเลย มันเป็นสิ่งที่มันยากสำหรับดิฉันที่จะให้หมอมาผ่าตัดตาแต่ความกล้าที่อยู่ในใจมาจากพระเจ้าเมื่อเราเมื่อเราพูดอย่างนั้นหมอก็บอกว่า คุณจะผ่าเหรอ แล้วคุณหมอเห็นหรือยังนะคะว่าดิฉันต้อดิฉันสุกหรือยังผมก็บอกถ้าสุกแล้วก็ต้องผ่า ถ้าไม่สุกก็รอไป หยอดตาไปอะไรประมาณนี้แต่คุณหมอเขาก็เลยบอกว่าให้มาหาใหม่ ประมาณอีกสักสองสามอาทิตย์ก็ไปโรงพยาบาลจุฬา ก็ไป ก็มีคนตรวจเต็มไปหมดเลยจากห้องนี้เข้าห้องนั้นเข้านั้นเข้านั้นไปไปตรวจตรวจตรวจแล้วก็ขยายม่านตาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปคุณหมอก็บอกว่าสุกแล้ว นี่ก็ดีใจมากเลยสุกแล้วผ่าเลย ก็ผ่าผ่าเสร็จก็คุณหมอบอกว่าให้เว้นสองอาทิตย์นี่บอกไม่เอา ผ่าเว้นอาทิตย์เดียวอาทิตย์ข้างนี้เสร็จก็เอาข้างนี้เลยคุณหมอคุณหมอเอาอย่างนั้นเหรอ แต่คุณหมอบอกว่าอย่าเลยจริงๆแล้วขอสองอาทิตย์ งั้นก็เลยบอกเอาก็ได้ค่ะก็ผ่าสองอาทิตย์ โอ้วันแรกที่ผ่าตาแรกนะ ตื่นขึ้นมานะ เอาฝาครอบออกนะ เห็นชัดมากเลย เห็นชัดมากเหมือนเกิดใหม่เลย แล้วก็พอสองอาทิตย์มาก็ผ่าอีกใช่ไหม ก็ผ่าแล้วก็อยู่บ้านรักษาตาหยอดตานะ แต่หยอดตาจริงๆต้องให้คนอื่นเขาหยอดนะเพราะว่า น้ำยามันจะได้ไม่ออกจากตาเพราะเพราะมันผิดมันก็ไหลออกอย่างนี้ใช่ไหมถ้ามีคนช่วยก็จะดีแต่ถ้าแม่นเหมือนพี่หมอเนี่ย อาทิตย์แรกที่ฉันหยอดอาทิตย์ที่สองพี่หมอทำได้เลย ก็ก็เป็นเป็นพระพรนะ ถ้าถามเทคนิคก็ไปถามพี่หมอนะไม่หยอดได้ไม่ได้ไปถามพี่หมอก็จะมีเทคนิคนั้นก็เรียนจากท่าน ทีนี้เมื่อสองตาเนี่ยชัดแล้วคุณหมอก็บอกใส่แว่นเลยค่ะ ก็จะมีบอกว่าอยากมองไกลหรือมองใกล้ถ้ามองใกล้ใส่แว่น ถ้ามองไกลก็ไม่ต้องใส่แว่นเอาแบบไหนเอาแบบใกล้ไม่ต้องใส่แว่นหรือแบบไกลใส่แว่นอะไรประมาณเนี้ยนั้นบอกคุณหมอคะอย่างไหนอย่างไหนดีเขาบอกว่า อ่านหนังสือใส่แว่นดีกว่าแล้วเวลาเดินไปไหนเดินไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องใส่แว่นงั้นโอเคค่ะก็ทำงั้นก็มองเห็นว่าดูนะคะตาสดสวยสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ละคนทีนี้ อะไรที่เรียนจะบอกก็คือว่าเมื่อตาดีแล้วสมองก็ดี อ่านพระคัมภีร์ชัดเข้าใจสิ่งที่จดจำมันก็อยู่ในสมองแล้วนะ ก็เลยขี้เกียจจำแล้วตอนนี้ พออ่านอ่านก็เออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปพระคัมภีร์อ่านก็ได้เดี๋ยวก็เจออะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกตอนนั้นกับตอนนี้ต่างกันมากว่า ต้องท่องจำแต่พอเห็นแล้วก็ไม่ได้ท่องจำอันนี้ก็เป็นนิสัยไม่ดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องท่องจำต่อไปใช่ไหมเป็นพระคุณของพระเจ้าต้องท่อง ทีนี้จะบอกให้ว่าสมองดีแล้วคุณจะทำอะไรแล้วเนี่ยคุณก็จะสดชื่นไปหมด มันเหมือนเกิดใหม่ เกิดใหม่จริงๆเพราะฉะนั้นก็คือเมื่อตาคุณดีคุณก็อยากรับใช้พระเจ้าอยากทำโน่นทำนี่อยากเล่นเปียโนยังเล่นเปียโนได้ไม่เก่งนะ ก็เล่น เก่งไม่เก่งก็เล่นซ้อมไปมีความรู้สึกว่าอะไรในชีวิตของเราอ่ะมันอยากทำ ก็เลยเรียนเบเกอรี่เรียนมาสมัยสาวๆโน่นพอตอนนี้ทำไม เก็บเก็บเอาสิ่งเก่าๆนี่มาเปิด Google Search อ่าทำไอ้นี่ทำบราวนี่ทำไอ้พายทำไอ้เค้กทำไอ้ คุกกี้ อยากทำทุกๆวันเลยแล้วพอทำเสร็จตัวเองไม่ได้กินนะคนอื่นเขาจะกิน มันจะหมดอะพอแจกปั๊บก็หมดแจกปั๊บหมดมีความสุขก็ทำไปเรื่อยๆทำไปทุกๆวันทุกวันเนี้ยก็มาหาพี่หมอก็ทำ มาที่นี่ก็ทำลูกชายท่านมาผมก็เปิดตู้เย็นเห็นปั๊บก็เอาไปกินแล้วมีความสุขทีนี้ความสุขที่เกิดที่ในใจนี่นะคนอื่นเนี่ยก็โอเคแต่ตัวเรามีความสุขมากเพราะว่าตาเราดีสมองเราก็ดี เพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาไม่ต้องกลัวนะคะ คนที่กลัวอยู่เนี่ยพระเจ้าทรงเปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้าหาญเมื่อถึงเวลาตาไม่ดีก็ต้องทำไม่ต้องกลัวและพระเจ้าทรง ให้มนุษย์เนี่ยมีสติปัญญา ที่จะรักษาคนอย่างพวกเราให้หายได้เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าประทานพระพรเนี่ยเราทุกคนก็ต้องขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าไม่มีอะไรที่เป็นทางตันทุกอย่างมีทางออกในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเรียนรู้ว่าไปหาหมอไปทำไม่ต้องกลัวและพระเจ้าจะอวยพรให้คุณมีสมองที่ดีมีตาที่ดีเมื่อมีสมองที่ดีตาที่ดีคุณก็อยากรับใช้พระเจ้าอยากทำสิ่งที่ดีให้กับคนรอบข้างจิตใจไม่ห่อเหี่ยวไม่รู้สึกว่าโอ้ยเซ็งอะไรแล้วก็ทำไม่ได้มองไม่เห็นไม่เป็นมันจะอยากทำอ่ะ อยากทำอยากเรียนรู้อ่ะอยากเล่นเปียโนเล่นไปเล่นสนุกสนานเล่นแล้วก็มีโอกาสที่ คิดว่าเออเราจะทำอะไรในอนาคตข้างหน้าอีก ตอนที่คุณหมอให้ดิฉันมาช่วยดูแลเนี่ยดิฉันความจริงก็รู้สึกว่า ไม่คิดจะมา แต่ว่าดิฉันไปหาหาหมอ บอกว่าหมอคะดิฉันทำงานมากเกินไปนี้ดิฉันปวด คุณหมอบอกว่า แล้วต้องมีปัญหาอะไรบอกดิฉันต้องมาดูแลคุณแม่ แล้วต้องมาหยอดตาประมาณนี้ให้คุณหมอ คุณหมอไปเลย ถ้าคุณทำดีพระเจ้าจะอวยพรคุณ นั้นบอกโอ้ดีจัง แล้วคุณหมอก็ให้ครีมมาทาที่นิ้ว ก็ไม่ปวดแล้ว แล้วก็ ดิฉันก็มีความรู้สึกว่าการทำสิ่งใดตัดสินใจอะไรก็ตาม ถ้าเรารู้ว่าสิ่งนั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าทำเลยนะคะ พระเจ้าจะอวยพรนะคะ